สวัสดี สวัสดี วันนี้เรามาพบกัน เธอและฉันพบกัน สวัสดี สวัสดีค่ะเด็กๆทุกคน สวัสดีผู้ปกครองทุกท่านด้วยนะคะ วันนี้เป็นอย่างไรบ้างคะ กลับมาพบกับครูน้ำอีกเช่นเคยนะคะ เด็กๆคะวันนี้วันอะไรคะ ถูกต้องค่ะ วันนี้เป็นวันจันทร์ที่ 19 กรกฎาคม พศ 2564 ค่ะ เด็กๆลองมองออกไปรอบๆบ้านของตัวเองสิคะ วันนี้สภาพอากาศเป็นอย่างไรบ้างคะ หลังจากที่คุณน้ำนะคะ มองดูอากาศรอบๆบ้านคุณน้ำแล้วเนี่ย คุณน้ำก็พบว่าวันนี้บ้านคุณน้ำนะคะ มีฟ้าครึ้มค่ะเด็กๆ ทำท่าเหมือนฝนจะตกเลย มองไม่เห็นดวงอาทิตย์เลยค่ะ แล้วก็ไม่มีลมด้วย แล้วบ้านของเด็กๆล่ะคะ ฝนตกบ้างไหมคะ บางวันสภาพอากาศก็ร้อน บางวันก็มีฝนตก บางวันกลางวันร้อน ตกเย็นมาทำท่าเหมือนฝนจะตกอีก สงสัยจังเลยค่ะว่าทำไมสภาพอากาศถึงเป็นแบบนี้ เด็กๆ คะ เด็กๆ มีคำถามเกี่ยวกับสภาพอากาศรอบตัวเราไหมคะ ถ้าเด็กๆ มีคำถามนะคะ ให้เด็กๆ ตั้งคำถามคนละ 1 คำถามค่ะ แล้วถามคุณพ่อคุณแม่สิคะว่าทำไมสภาพอากาศรอบตัวเราถึงเป็นแบบนี้ คนละ 1 คำถามนะคะ ลองตั้งคำถามเลยค่ะ หลังจากที่เด็กๆตั้งคำถามเกี่ยวกับสภาพแวดล้อมรอบตัวเด็กๆแล้วนะคะ ต่อไปครูน้ำมีรูปภาพค่ะ รูปภาพต่างๆเกี่ยวกับสภาพอากาศนะคะ มาให้เด็กๆชมหลายภาพเลยค่ะ แต่ว่าเรามีข้อตกลงกันเล็กน้อยนะคะ เมื่อครูน้ำขึ้นภาพแล้วเด็กๆทุกคนจะต้องช่วยกันตอบค่ะว่า สภาพอากาศที่ครูน้ำขึ้นให้เด็กๆดูนั้น เป็นสภาพอากาศเกี่ยวกับเรื่องอะไร ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปชมรูปที่ 1 กันเลยค่ะเด็กๆ ภาพที่ 1 ค่ะ เป็นภาพเกี่ยวกับอะไรคะเด็กๆ ถูกต้องค่ะ ภาพที่ 1 นะคะ เป็นภาพเกี่ยวกับภาพฝนตกค่ะ ต่อไปเดี๋ยวเราไปชมภาพที่ 2 กันเลยนะคะ ภาพที่ 2 เกี่ยวกับอะไรคะเด็กๆ ภาพที่ 2 นะคะ เกี่ยวกับดวงอาทิตย์กำลังส่องแสงสว่างค่ะ ต่อไปเป็นภาพที่ 3 นะคะ ภาพที่ 3 คือภาพอะไรคะเด็กๆคะ ภาพ หมอกนั่นเองค่ะ เด็กๆดูสิคะ หมอกนะคะปกคลุมหนา บังมิดภูเขามองไม่เห็นภูเขาเลยเห็นไหมคะ ต่อไปค่ะ ภาพที่ 4 ค่ะเด็กๆ ภาพที่ 4 นะคะ เป็นภาพหิมะกำลังตกค่ะ ต่อไปภาพที่ 5 ค่ะ ภาพที่ 5 เป็นภาพอะไรคะ เป็นภาพเกี่ยวกับใบไม้กำลังร่วงใช่ไหมคะ และต่อไปเป็นภาพสุดท้ายค่ะ ภาพสุดท้ายนะคะ เป็นภาพใบไม้กำลังผลิบานนั่นเองค่ะเด็กๆ เป็นยังไงคะเด็กๆ ทายถูกทั้ง 6 ภาพไหมคะ สภาพอากาศนะคะก็จะเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆเลยใช่ไหมคะ และสภาพอากาศเนี่ยก็จะคล้ายๆกันค่ะเด็กๆ เพราะว่าเขาจะแบ่งสภาพอากาศออกเป็นช่วงๆนะคะ โดยเฉพาะช่วงนี้เนี่ยเป็นช่วงของฤดูฝนค่ะเด็กๆ ฤดูฝนนะคะจะอยู่ในช่วงของเดือน มิถุนายนค่ะ เดือนกรกฎาคม เดือนสิงหาคม เดือนกันยายน และเดือนตุลาคมนะคะ เดือนที่คุณน้ำกล่าวไปเนี้ยเป็นเดือนที่อยู่ในช่วงฤดูฝนค่ะเด็กๆ ต่อไปนะคะ ฝนเนี่ยก็จะเริ่มไม่ตกแล้วค่ะ แล้วก็จะเริ่มเข้าสู่อากาศหนาว อากาศเย็นๆ นั่นเราเรียกว่าเข้าสู่ฤดูหนาวนะคะ ฤดูหนาวเนี่ยก็จะเริ่มตั้งแต่เดือนพฤศจิกายน เดือนธันวาคม เดือนมกราคม และเดือนกุมภาพันธ์ค่ะ เดือนที่คุณน้ำกล่าวไปนะคะ จะเป็นเดือนที่อยู่ในช่วงฤดูหนาวค่ะเด็กๆ หลังจากเดือน กุมภาพันธ์ไปนะคะ เข้าสู่เดือนมีนาคมเนี่ยก็จะเริ่มเป็นอากาศร้อนค่ะ ที่เราเรียกกันว่าฤดูร้อนนะคะ ก็จะเริ่มตั้งแต่เดือนมีนาคม เดือนเมษายน และเดือนพฤษภาคมนั่นเองค่ะ ในประเทศไทยของเรานะคะ เด็กๆ จะมีฤดูหลักๆอยู่ 3 ฤดูค่ะ ฤดูที่ 1 นะคะ ก็คือฤดูฝนค่ะเด็กๆ ฤดูฝนก็จะมีฝนตกเยอะๆใช่ไหมคะ ต่อไปฤดูที่ 2 ค่ะ ก็คือฤดูหนาวค่ะ ช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงที่ประเทศของเราเนี่ยมีอากาศเย็นแล้วก็หนาวค่ะ ต่อไปฤดูสุดท้ายคือฤดูร้อนนะคะ ฤดูที่ 3 ฤดูร้อนเนี่ยอากาศก็จะร้อนถึงร้อนมากๆเลย ประเทศไทยของเรามี 3 ฤดูนะคะ ส่วนบางประเทศเนี่ยก็อาจจะมีหิมะตก มีใบไม้ร่วง แล้วก็มีใบไม้ผลิค่ะ แตกต่างกันไปแต่ละสภาพอากาศของแต่ละประเทศนะคะเด็กๆ ในแต่ละสภาพอากาศนะคะ หรือว่าฤดูกาลต่างๆเนี่ยแม้จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆเลยนะคะ แต่ว่าเด็กๆทุกคนก็จะต้องปรับตัวให้เข้ากับสภาพอากาศต่างๆ และฤดูกาลนะคะ เพราะว่าเราทุกคนเนี่ยก็ยังจะต้องใช้ชีวิตให้เป็นปกติใช่ไหมคะ ไม่ว่าจะฤดูหนาว ฤดูร้อน หรือว่าฤดูฝน เด็กๆทุกคนก็จะต้องปรับตัวและใช้ชีวิตอยู่กับฤดูนั้นให้ได้เป็นปกติค่ะ เด็กๆ คะ เดี๋ยวเรามาดูกันสิคะว่าเราจะต้องปฏิบัติตนอย่างไรบ้างในช่วงที่เราอยู่ในฤดูต่างๆค่ะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปชมกันเลยค่ะ ไปเลยค่ะ
การปฏิบัติตนในฤดูฝน ในช่วงฤดูฝนนะคะเด็กๆเด็กๆจะต้องเตรียมตัวให้พร้อมก่อนออกจากบ้านค่ะ ต้องพกอุปกรณ์ที่ช่วยในการป้องกันฝน เช่น ร่ม ชุดกันฝน หรืออาจจะเป็นรองเท้าบูทก็ได้ค่ะ และต้องดื่มน้ำสะอาดเยอะๆ ออกกำลังกายเป็นประจำ รับประทานอาหารที่มีประโยชน์ และต้องระมัดระวังตนเองไม่ให้โดนฝนมากๆนะคะเด็กๆ เพราะว่าถ้าเด็กๆโดนฝนมากๆ จะทำให้เด็กๆไม่สบายค่ะ อย่างเช่น เด็กๆอาจจะเป็นไข้หวัดได้ค่ะ การปฏิบัติตนในฤดูหนาว ในฤดูหนาวสภาพอากาศจะหนาว เด็กๆต้องทำร่างกายของตัวเองให้อบอุ่น ด้วยวิธีการออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ และสวมใส่เสื้อกันหนาวค่ะ บางบ้านถ้าหนาวมากๆก็จะก่อไฟ แล้วเอามือผิงไฟ เพื่อให้ความอบอุ่นแก่ร่างกายค่ะ การปฏิบัติตนในฤดูร้อน ในช่วงฤดูร้อนนะคะ สภาพอากาศเนี่ยก็จะร้อนมากๆเลยค่ะเด็กๆทำให้ร่างกายของเราเนี่ยสูญเสียน้ำเหงื่อออกมาก อาจทำให้เราช็อกได้นะคะ เพราะฉะนั้นเราจะต้องดื่มน้ำเยอะๆค่ะ การเลือกใส่เสื้อผ้านะคะ เด็กๆควรที่จะเลือกใส่เสื้อผ้าที่อากาศถ่ายเทได้ง่าย เสื้อผ้าสบายๆ ไม่หนาจนเกินไปค่ะ หลีกเลี่ยงการเดินกลางแจ้งนานๆนะคะ เด็กๆ เพราะว่าถ้าเด็กๆเดินกลางแจ้งนานๆเนี่ย เด็กๆก็จะได้รับรังสีอุลตราไวโอเลตจากดวงอาทิตย์ค่ะ เขาเนี่ยมีผลทำให้ผิวของเราเนี่ยไหม้ได้เลยนะคะ ถ้าเราโดนแดดนานๆค่ะ
เป็นอย่างไรบ้างคะเด็กๆหลังจากที่เราได้เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องสภาพอากาศรอบตัวไปแล้ว เรื่องฤดูกาลต่างๆในประเทศไทยแล้วใช่ไหมคะ แล้วก็เรื่องการปฏิบัติตนในฤดูต่างๆแล้ว ครูน้ำหวังว่าเด็กๆทุกคนนะคะ จะปฏิบัติตนให้ตัวเองเนี่ยสุขภาพร่างกายแข็งแรงในช่วงฤดูต่างๆได้สำหรับช่วงนี้นะคะเด็กๆฝนตกเยอะ เด็กๆต้องระวังตนเอง มีอุปกรณ์ที่ช่วยกันฝน ถ้าเป็นไปได้เราไม่ตากฝนเลยก็จะดีนะคะ ออกไปไหนมาไหนอย่าลืมสวมหน้ากากอนามัยล้างมือบ่อยๆด้วยนะคะ ด้วยความห่วงใยจากคุณครูทุกท่านค่ะสำหรับวันนี้นะคะคุณน้ำขอลาไปก่อนแล้วเรากลับมาพบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ